ขออนุญาตสอบถามพระอาจารย์นะคะ
อืม
ขอโอกาสค่ะเนื่องจากก็มาที่วัดได้ประมาณห้าเดือนแล้วอะค่ะ
ตรง อ๋อ นะฮะ
คือมีเรื่องจะสอบถามค่ะอย่างเช่นว่าเอ่อ เวลาที่ที่เราทำงานเนี้ยมีความรู้สึกว่า เวลาที่เราทำงานมีความรู้สึกว่าหัวหน้าเราจะสั่งงานเยอะ
อ่า
รู้สึกว่าไม่ยุติธรรมอะค่ะ
อ๋ออ๋อ ไม่ยุติธรรมไม่เป็นไรหรอก นะ อืม ก็นึกถึงโอวาทอันเปรียบด้วยเลื่อย นะอ่า แล้วจะดุจะว่าเราอะไรเราก็ อืม ไม่เป็นไร ใช่ไหม คือไอ้ความยุติธรรมมันก็มันจะบอกยังไงอ่ะ มันประสบการณ์แต่ละคนที่ไม่เท่ากันและความมุ่งหมายความต้องการของแต่ละคนที่ไม่เท่ากันใช่ไหม เราก็มองแบบหนึ่ง ในหมู่ภิกขุก็เหมือนกันอ่ะ ภิกขุที่ พรรษายุการน้อยไม่เคยมาเป็นภิกขุผู้มีพรรษายุการมากกว่าก็จะมองไม่เห็นมุมของของผู้พรรษามาก ใช่ไหมก็จะมองแต่มุมของของผู้มีพรรษาน้อยมอง แต่พอตัวเองขึ้นมามีพรรษายุการมากตัวเองก็มองเออ ตัวเองก็เคยเป็นอย่างนี้เหมือนกันนะเคยคิดอย่างนี้เคยทำแบบนี้ อย่างเงี้ย มัน แบบแรกคือมันก็อยู่ที่ที่แต่ละคนที่ ที่เคยอยู่ในสถานะไหน มาบ้างอย่างเงี้ย มันก็จะมีมีพื้นฐานความคิดที่ต่างกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเรามีธรรมะเนี่ยมันแก้ปัญหาได้หมด นะ เราก็คิดว่าทุกอย่างก็เป็นอนิจจังแล้วก็วางไปทุกอย่างเป็นไปตามกรรม ใช่ไหม เขาดุด่าว่าเราก็ก็ดีแล้วนะ ถ้าเรา เราทำไม่ถูกนั้นจริงเราก็แก้ไขต่อไป นะ ถ้าเรา ทำถูกแล้วก็แสดงเขาพูดไม่ถูก สิ่งที่เขาแก้คือตัวเขาจะต้องแก้ก็ปล่อยเขาไป แล้วเราก็สัลเลขธรรมว่าเห็นคนอื่นเขาทำไม่ดีเราก็จะไม่ทำ เราก็เก็บเอามาขัดเกลาตัวเอง เหมือนบางทีเราเห็นเจ้านายดูด่าว่ากล่าวเราก็อืมมันเป็นภาพที่ไม่ดีเนาะ อ่าถ้าเราเป็นเจ้านายเราจะไม่ทำ เราก็มาคิดอย่างนั้น นะ แต่ตอนนี้เรายังไม่ใช่เราก็เราก็ทำตามไป อย่างนี้ก่อนใช่ไหม เนี่ย
ค่ะก็เคยก็เคยคิดว่าเราถ้าเราเป็นหัวหน้าเราจะไม่ทำ
อืม
แล้วพอเกิดข้อสงสัยพอไปถามก็เหมือนแบบเราอยากมีปัญหาอย่างเงี้ยค่ะซึ่งจริงๆเราต้องการคำตอบแค่นั้นเองค่ะ
อืม อืมก็ธรรมดาการการพูดของคนไม่ได้ละเอียดแยบคายไปหมด นะ บางคนพูดนะ อยากมีปัญหาเหรออะไรอย่างเงี้ยทั้งที่ก็อธิบายก็ได้หรืออะไรก็ได้อย่างเงี้ย ซึ่งอันนี้ด้วยความที่อินทรีย์ไม่เท่ากันแล้วเราไม่รู้ว่าคนเรามันอินทรีย์ไม่เท่ากัน เราก็จะคาดหวังว่าเขาน่าจะพูดกับเราอย่างนี้ แต่เราจะไปมันมันจะไปแน่นอนได้ยังไง ใช่ไหม เหมือนบางทีเราคาดหวังกับคนที่เรารักต้องประพฤติปฏิบัติกับเราอย่างนี้ แต่พอไม่ไม่ใช่ ก็เกิดความเสียใจเกิดความน้อยใจขึ้นมา พระศาสดาถึงบอกเวลา เวลาอยู่ด้วยกันเนี่ย ก็คือให้เก็บจิตของเราไว้ประพฤติตามอำนาจจิตของท่านผู้มีอายุเราอื่น ก็ทำตามความเห็นเขาซะ นะสมมติโยมเป็นลูกน้องโยมว่าอ่ะ เอ่อเสนอได้โยมอยากจะเสนอ แต่เราก็บอกว่าอันนี้เป็นแค่ข้อเสนอนะครับไม่ไม่ต้องทำตามทำตามที่ที่นายบอก แค่นั้นเอง แล้วเราก็พร้อมยินดีทำตามแต่เผื่อเป็นช้อยอีกช้อยหนึ่งถ้านายเห็นสมควรก็เอานะคะเห็นไม่สมควรก็ไม่เป็นไร ภิกขุเราก็ใช้อย่างเงี้ยเราก็มีข้อเสนอก็เสนอไปสิ ใช่ไหมแต่การที่ท่านจะเอาหรือไม่ก็อยู่ที่ท่าน ใช่ไหมอย่างนี้เราก็สบายใจ เนี่ยพระพระศาสดาถามพระอานนท์อ่ะเธออยู่ด้วยกันยังไงไม่ทะเลาะกัน ท่านก็บอกว่าข้าพระองค์เก็บจิตของข้าพระองค์ไว้ประพฤติตามอำนาจจิตของท่านผู้มีอายุเหล่าอื่น เราก็เก็บความเห็นเราไว้ทุกคนก็มีความเห็นทั้งนั้นน่ะ เวลานั่งประชุมกันวนว่าไงมีความเห็นแล้วทุกคนก็คิดว่าความเห็นฉันดี ใช่ไหม อืม เนี่ย แล้วเวลาเราบอกว่าเขาไม่ทำตามความเห็นเราแต่ในแง่มุมเดียวกันอีกคนก็บอกแล้วเราจะต้องไปทำตามความเห็นคุณเหรอ ใช่ไหมคนนั้นเขาก็มีความรู้สึกว่าคุณไม่ทำตามความเห็นผม ไอ้ฉันก็บอกเธอไม่ตามความเห็นฉันอ้าวอย่างนี้มันก็ชนกันแค่นั้นเอง เพราะมันมีมานะไงเนี่ยมานะ ทิฏฐุปาทาน นะอุปทานในความเห็นพอมันปรุงแต่งขึ้นมาปุ๊บมันก็ยึดละ ยึดในความเห็น แต่ถ้าโยมไม่มีความยึดในความเห็นเห็นว่า ความคิดเป็นเพียงสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ใครจะไม่ทำตามความคิดเราก็โอเค ก็ได้ ใครจะทำตามก็ได้ คือได้หมดนะ นะมันก็ง่ายไง โยมก็จะไม่ทะเลาะกับใครไม่น้อยอกน้อยใจไม่มีปัญหาอะไรกับใครก็ง่ายๆเรื่อยๆชีวิตก็ไม่ค่อยมีปัญหา เพราะเราไม่ยึดไม่ยึดแม้แต่ความเห็น ใช่ไหม ไม่ดีเหรอ อืมดีจะตาย นายบอกอะไรก็ดีค่ะดีค่ะดีหมดเลย เออใช่ไหมแต่ก็ถ้าเราบอกดีหมดแล้วแล้วเกิดมันเสียขึ้นมาอ้าวเองไม่เตือนข้าเลย <laughs> ใช่ไหม เออ แต่เวลาถ้าจะเตือนนะถ้าจะบอกก็บอกแค่เสนอแต่ไม่จำเป็นจะต้องเอานะคะอ่าเราก็บอกเข้าไปอย่างนี้ ไม่ใช่ว่าเตือนแล้วเอ๊ะไม่เชื่อที่ฉันเตือนเนี่ยแหมก็ทุกข์อีกนะ <laughs> ใช่ไหมอืม
ขอบพระคุณค่ะ
ขอโอกาสครับพระอาจารย์ครับ
อืมว่าไง
กราบนมัสการครับ
เออว่าไงเอ่ย
นี่ครับ ครับ เอ่อผมเป็นผู้ใหม่นะครับเอ่อก็มาฟังหลายหลายหนหลายครั้งแล้วนะครับ เอ่อกรณีผมก็เหมือนญาติธรรมน้องผู้หญิงนะครับก็เป็นผู้ปฏิบัติงานอยู่ เมื่อปีที่เอ่อเมื่อต้นปีที่ผ่านมานะครับ เอ่อผู้บัญชาก็เรียกเข้าไปในห้องพร้อมกับลูกน้องหลายท่านแล้วก็สั่งงานพร้อมกับว่ากล่าวด่านะครับ แล้วผมก็นิ่งนะครับเอ่อเพราะเพราะเรามีจิตมีที่พึ่งแล้ว
อืม
ได้มาศึกษาธรรมะนะครับเอ่อพอดีน้องเขาออกมาเขาบอกว่าเอ๊ะรองทำไมเจ้านายด่าขนาดนี้ทำไมยังนิ่งอยู่ได้ครับ ก็ผมมีธรรมะผมมีที่พึ่งจิตมีที่พึ่ง เสียงที่มากระทบหู พระเจ้าบอกก็เสียงเสียงปกติทำไมเสียงสรรเสริญมาคุณดีใจล่ะ
อืม
เสียงด่ามาทำไมคุณเสียใจล่ะคุณโกรธเขาล่ะ
อืม
เสียงก็คือเสียงนะพระเจ้าบอก
ใช่
คุณไป ไปตามมันทำทำทำไมผมมีที่พึ่งผมก็ไม่มีความโกรธกับเขาเขาพูดไปถ้าเผื่อเหมือนพระอาจารย์ว่า ถ้าเรามีโอกาสเราเป็นผู้บัญชาเขาสิ่งที่ สิ่งนั้นเราก็จะไม่ทำกับผู้ใต้บัญชาเพราะผู้บัญชาก็ไม่พอใจกับเราอันนี้ผมก็ได้ยึดถือปฏิบัติมาจนผมเป็น
อืม
ขึ้นเป็นผู้บัญชาเป็นผู้อำนวยการผมก็ใช้หลักธรรมกับปฏิบัติกับผู้ใต้บัญชาผู้บัญชาก็
อืม
ความเครียดก็จะลดน้อยลงครับเข้ามาแบบยิ้มแย้มแจ่มใส
ลดลงใช่ อ่า
ผมกลับออกไปก็ยิ้มแย้มแจ่มใสไม่หน้าบูดหน้าบึ้งใส่กัน
ใช่ ใช่ใช่
ก็ต้องขอกราบพระคุณพระอาจารย์มากครับ
เนาะดีนี่แหละธรรมะคุ้มครองผู้ประพฤติธรรมใช่ไหมให้มีความสุขความเจริญนี่ อ่าก็พอดีแก่เวลา
ขอโอกาสครับผม
อืมอ้าวแถม
ผมผู้ใหม่นะครับผม
อ่า
เอ่อ ปัจจุบันนี้คือปฏิบัติอยู่ทุกวันนะฮะ
อืม
แต่ผมนั่งแบบยาวๆไม่ได้ นั่งได้ทีละ
อืม
เป็นนาทีอย่างเงี้ยแต่วันหนึ่งเก็บเยอะๆอย่างเงี้ย
อ๋อ
ตกอย่างนี้พอไปได้ไหมครับ
อ๋อ ได้แล้วนานกว่ารัดนิ้วมืออีก <laughs> เขาจะขอรัดนิ้วมือแค่นั้นเอง
ครับ
นะ
แล้ว ผมไม่เห็นการเกิดดับ แต่ผมพยายามมองว่าความคิดของเราเราควบคุมไม่ได้
อ่า อ่าโยมไม่เห็นเกิดดับเห็นเปลี่ยนไหมล่ะ
เห็นครับ
อ่าพอแล้วเห็นเปลี่ยนเรื่อยๆนานๆก็ตกเหมือนกันก็เป็นอย่างเงี้ย มันเป็นธรรมชาติเลย ก็เพียงแต่เราทำตามหลักการพระศาสดาคือดึงกลับ ดึงกลับดึงกลับอย่างเดียว ระยะแรกๆเนี่ยไม่ต้องคิดอะไรละเอาแค่ดึงกลับไปสักปีสองปี นั่งดึงกลับอย่างเดียวพอ แค่นี้มันจะดีขึ้นดีขึ้น เราทำตัวเป็นเสาเขื่อนเสาหลักไงกายคตาสติเนี่ย จับสัตว์หกชนิดมาผูกด้วยเชือกเหนียวกับเสาเขื่อนเสาหลัก ตาจะฉุดเอาภิกขุไปหารูปที่น่าพอใจหูจะฉุดเอาภิกขุไปหาเสียงที่น่าฟังเสียงที่ไม่น่าฟังก็รู้สึกอึดอัดขยะแขยง จมูกจะฉุดไปมันจะฉุดไปหมดอะทุกอายตนะผัสสะเรามีตลอดนะ แต่ฉุดแล้วเราก็รู้ลม ฉุดไปแล้วเราก็รู้ลมแล้วก็ทำอย่างนี้ต่อไปมันก็เริ่มเป็นอุปนิสัยในการรู้ลม เราเอากายคตาสติมาทดแทนไงมาแทนแทนแทนการฟุ้ง มันฟุ้งได้เราก็รู้ลมได้ก็ต่างคนต่างทำหน้าที่ไปมันทำหน้าที่ฟุ้งเราทำหน้าที่รู้ลมไป จริงๆแล้วมันก็เราทั้งคู่นั่นแหละ นะ